ครับผมมีนิสสัน เขาเรียกว่า NISSAN MARCH นะครับปี 2018 เครื่องยนต์ 1.2 นะครับเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ manual นะครับ Electronic CVT นะครับเดิมๆเลยเดี๋ยวพาไปดูกันมีอะไรบ้างอ่ะ เดิมๆนะดูดินะครับเรียบๆนะครับนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับดูกระจังหน้าสวยๆเดิมๆนะครับแม็กคอ15 C28 นะครับ ยางพร้อมใช้ครับยางโตโยต้าพร้อมเลยนะครับคันนี้ เห็นไหมรูเรียบๆรถไม่มีตำหนิครับพี่นะครับมาลองขับดูได้นะครับจะได้รู้เลย อันนี้ ขี้นกล่วงใส่เฉยนะครับโอ้โห นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้ใหม่ขัดสีเคลือบสีให้นะครับ ด้านหลังพร้อมใช้ นะครับเม็ดอักเดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหม น็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับยางอะไหล่ใหม่ๆพี่นะครับ ยางอะไหล่ใหม่แน่นอนพี่อุปกรณ์พร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับแล้วพี่พร้อมหรือยังนะครับมาเลือกดูได้เลยครับคันนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับเติมแก๊สโซฮอล์ได้นะครับ E20 พร้อมนะครับมาลองขับได้สบายๆนะครับ เอาเป็นว่าไปใส่เครื่องเสียงนะหล่อๆเลยคันนี้นะครับบอกเลยเลยว่ารถพร้อมใช้มากๆเลยนะครับคันนี้สวยดูง่ายสบายตาครับพี่ เครื่องยนต์ Electronic CVT นะครับ 1.2 เดิมๆเลยนะครับเม็ดอักเดิมๆเห็นไหมพี่สังเกตดูได้เลยนะครับว่าน็อตเดิมสีเดิมๆทุกอย่างมอก.ชัดเจนแบบนี้นะครับพร้อมใช้แน่นอน 1,000,000%ในแอร์แบ็กพร้อมนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับดูคอนโซลหน่อยพี่ระบบอากาศพร้อมนะครับเอาไปติดเครื่องเสียงได้คันนี้นะครับนะฮะหน้าจอ Android นะครับน่าจะประมาณ3ใบเทาประมาณนี้เลยนะฮะ สวยๆนะครับเกียร์ manual พร้อมนะครับนะฮะ เดิมๆนะคันนี้เดิมๆเรียบๆนะฮะดูภายในด้านหลังนะครับดูความกว้างนะครับเห็นไหม เบาะทรง bucket seat เลยพี่ดูดิเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับแบบนี้เลย โอ้โหนั่งได้สบายๆพี่ไม่ติดขาแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มเกินต้านแน่นอนนะฮะคันนี้ใครที่ชอบรถประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับผมแนะนำให้เลยต้องเป็นคันนี้เลยเพียง 179,000 เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดี๋ยวประมาณ 4,000 กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีอะไรบ้างนะครับทักมาสอบถามได้เลยครับที่ SISC 558นะครับนะฮะศึกษาข้อมูลก่อนนะครับและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับจะมีมาแนะนำให้ใหม่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับสอบถามข้อมูลก่อนให้ชัดเจนนะครับนะฮะและ EP ต่อไปจะเป็นคันไหนบ้างนะครับโปรดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะวันนี้พี่ได้รถสวยตรงปกไม่จกตาครับ